พี่ครับพี่ครับ ผมอยากได้ชุดคาราโอเกะไปใช้ในบ้าน มีงบไม่เกินหมื่นช่วยจัดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
งบไม่เกินหมื่นชุดคาราโอเกะใช้ในบ้านเหรอครับ ได้ดิได้ดิบิเดี๋ยวพี่จัดให้ได้ไมค์ได้แอมป์ได้ลำโพงครบเลย มาครับน้องงบเท่าไหร่นะ ไม่เกินหมื่นอยากได้ชุดคาราโอเกะไปใช้ในบ้านตามดีมากเลยน้องชุดนี้นะ นี่เลยเป็นชุดของ MBA ชุดนี้ประกอบไปด้วยลำโพง สิบ นิ้วคู่นี้นะ ขาตั้ง สายต่อลำโพง แจ็คเจิกต่อให้เสร็จสรรพ ได้ตัวนี้ด้วยไมค์ลอยนะ ไมค์ลอยอย่างดี ใช้ในบ้านเสียงดีมากเลย สามสิบถึงห้าสิบ เมตรสบาย นี่กล่องรับสัญญาณไมค์ลอยคู่หนึ่งได้แอมป์รุ่นนี้ของ MBA นะ เอ วี สามหกแปด เอ รุ่นนี้มีแถบ อี คิว ปรับ volume แยกชัดเจนต่อไมค์สายเพิ่มได้อีก สี่ ช่อง ไมค์ลอยก็ได้นะ ต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้มีหน้าจอแสดงผลนะน้อง แปดพันเก้าร้อย ไม่ถึงหมื่นน้อง แปดพันเก้าร้อย จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง รับประกัน หนึ่ง ปีมีช่างให้คำแนะนำ ชุดนี้จัดไปน้อง แปดพันเก้าร้อย